เกม
ไป
เกมนี้เป็นแนวอะไรอะพี่บูจัง
มาดิ
เป็นเป็นเกมแบบไหน
อ่ะเอ่อ
แนวหัวร้อน
แอค ปาร์ตี้อ่ะอาร์ตปาร์ตี้ action อ่ะ
อ๋อ
แนวเสริมสร้างมิตรภาพครับ
อืม
<laughs> ผิดค่ะแนว survival
เอามีแต่ภาพ
เออ
อ่ะรอบนี้ผมใช้ตัวสีน้ำเงินครับผม
ที่เล่นตัวไหนเอ่ย
อ้าว
อ๋ออยู่สามคนรอบนี้ อยู่กับคุณอันไต
สามคน
คนกันฮะ
เติ้ลกับคุณบูจอน
คุณโกเมศบอกว่ากดไลค์กดแชร์ให้แล้วนะครับขอบคุณมากครับผม
มาครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เออว่างๆมาเล่นด้วยกันนะครับ
ที่อยู่กับคุณไทหมานะฮะ
พูดทำไม
อ่าสวัสดีครับ
คุณได้มาเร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 าสมานฉันท์กันใช่ไหมจับมือจับมือเลย
สวัสดีครับ เอาแอนกี้ก่อนเลยฮะ
จับมืออ่ะจับมือนะโอเคงั้นเราไปลุมฝั่งขวานะที่จะมีคุณอ่ากาลิโตะคุณฮีโร่ดัก
พูดเองเออเองหมดเลยอะ
เออ
อะไรวะ
ถามคุณไทหมายังพี่
อะไรวะ
ถามแล้วถามแล้วเนี่ยเขาเนี่ย
เออ
tag team แล้วเออ Battle Royale เนี่ยต้องมีการแบบเออศัตรูของศัตรูคืออะไรวะ
อ๋อ
เขาเรียกพูดว่าอะไรวะเออช่างมันเถอะ
ก็คือพี่จะโดนฆ่า
เออ
เอ้ยแต่จริงๆแนว Battle Royale เขา เขาทำอย่างนี้เขาแบนนะ
ไม่มีแบนเพจนี้แบนเฉพาะคนที่แบบทำลายแอดมินอย่างเดียว
ทุกคนนะพี่
ถ้าลง ถ้าลงถ้าลงกับแอดมินนี่คือ ดี
อ้าวนั่นไม่ใช่ตัวคุณเหรอโอ้สีเหลืองเหมือนกัน
คุณฮีโร่นะอย่าเข้ามา อย่าเข้ามาอย่าเข้ามานะ โอ้โหทำไมทำอย่างนี้
ใจเย็น
เอ่อบายบายหูฟังนะครับใครที่ ใครที่มีลำโพงและหูฟังก็ซื้ออันใหม่นะฮะ
โอ้
ใครซื้อมาใหม่ก็ burn หูฟังไปในตัวเลยแล้วกันนะ
คุณฮีโร่นะเอ๊ะ
เป็นแดน
เอ๊ะ อย่าเข้ามานะจองแล้วนะเออเข้ามาขังเลยนะเออ มาดิมามา
ต่อคุณสไตรเกอร์มาด้วยแล้วครับเนี่ยต่อคุณบูจัง
มาดิมา คุณฮีโร่ดักอ่ะคิดดีๆนะจะทำไปคิดดีๆนะโดนตัวเองด้วยนะเออเอาดีมา เออมา โอ๊ย
เอาเมื่อกี้บอกเขาคิดดีๆเขาคิดดีแล้วไงพี่
คิดว่าดีแล้ว
เออคิดดีแล้วฆ่าแฮกกี้ก่อนทุกอย่างสงบสุข
อี
โอ้ยบอกไม่เหลือเราเด้อ
ถ้าเราด่าลูกเพจลูกเพจจะโกรธเราเหรอ
โอ๊ต
พี่พี่ยังคิดพี่ยังคิดอีกเหรอว่ายังไม่ทันแล้วอ่ะ
เออไม่ผมไม่เคยด่าผมไม่เคยด่าเลย
อุ๊ยพลาด โอ้โห
เราไปเราไปห้องเยอะๆนะครับผมเราไปห้องเบอร์แปดกันนะครับห้องแปดมีห้าคนนะครับมีคุณราเมงคุณสมเกียรติคุณพีโดอยู่ด้วยโอ้โหนี่คุณพีโดนี่สายแบบ
สายเตาะ
เออแม่งตออ่ะ
สายแบบไม่วางอะไรทั้งสิ้น
แบบ เป็นคนแบบไม่ทำอะไรใครนะแต่ถ้าใครเผลอกวางระเบิดเก็บ
รอให้เขาฆ่ากันให้เสร็จก่อน
เออ เออเร็วมากอ่ะยืมมือคนอื่นค่าเอาแล้วเอาแล้ว
อะไรว่าไม่ว่าเลยเมื่อกี้ เร็วกับโบจัง
ห้องนี้บล็อกตกนะกับคุณพีโดย้ายไปแล้วเว้ยเราตามตามตามอ่าห้องนี้ danger
โอ้ย โอ้ย
อยู่ไม่ได้นะครับไอห้องข้างล่างเขาจะขึ้นมาห้องนี้แหละโอ้เต็มกันหมด
โอ้โหคนเยอะอะไม่
โอ้ห้องนี้หกเจ็ดคนแล้วนะห้องเบอร์แปดนี่คือเดือดยังเดือดอ้าวมีคนย้ายขึ้นไปห้องบนแล้วห้องเบอร์สี่
อุ้ยอุ้ย
เบอร์สี่มีเจ็ดคนนะครับโอ้ยบ้าไปแล้ว นะครับมีใต้โต๊ะนะครับมีคุณโจนะครับมีคุณมิวสิกกาอะไรเนี่ยกัด
โอ๊ย ผมผมตาย
กัดที่โตคุณวินคุณวูฟโอ้อ่านชื่อไม่หมดเลยอ่ะ
แอดยี่มาส่องเนี่ยก็ว่าทำไมตาย
ล้น โอ้ยมันล้นน่ะ
เออคนมันเยอะไงคนมันเยอะไง
โอ้ตายคู่อ่า
อ้าวอ้าวอ้าว
อ่า
ตรงนี้ยังเหลือหกคนอ้าวตายไปแล้วหนึ่งนะครับไหนเหลือคุณวินนะครับคุณไต้โต้คุณโจคุณมิวสิกแล้วก็คุณวูฟนะครับเรามาส่องใต้เอ่อที่ห้องนี้กันนะครับผม เหลือสี่แล้วเหลือห้าอ่ะยังเหลืออ๋อเหลือห้าอยู่เพราะว่าเอ่อใต้โต๊ะนี่คือ เพิ่งตายไปครั้งเดียว
อืม เฮ้ยคุณบีเดิลยังรอดว่ะ
โอ้ย อุ้ยอุ้ยมือมือมือเงี้ย มือเงี้ยมือเงี้ย
อ้าวเอ้ยโอ้โหคุณโจนี่คืออย่างเดือดไล่ฆ่าเอาไปเรื่อยเลยนะครับใครที่อยากแก้แค้นนะครับตัวฟอร์กายสีชมพูนะครับผม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
อ่าเหลือสามคนนะครับสำหรับห้องเบอร์สี่นะครับผมมีคุณวินนะครับคุณบุ๊กคุณโจอ๋อย้ายไปอยู่ห้องห้าแล้วนะห้องห้ามีสามคนสี่คนเคยมาคุณวินนี่บ็อกคุณบีเดอร์คุณโฟเซน
เออ
โอ้โห
มารวมอะไรกันอยู่ห้องเบอร์ห้าอ๋อต้องรวม
เฉียดเฉียด
อุ้ย
แหละเพราะว่าห้องมันบีบแล้วตอนนี้สิบเอ็ดคนมีสองห้องนะครับมันจะมีห้องหนึ่งห้าห้องหนึ่งหกแน่นอนแหละ
อุ้ยอยากเข้ามาได้ไหม
เออห้องเบอร์สี่นะครับ
วีเดอร์คุณบูคุณไทมาเหลือชีวิตเดียว
ที่ห้องนี้มีระเบิด
คุณโฟเซน
อุ้ย
น้ำ
นี่ดูทุกคนฆ่ากัน
ดีจังเลยตายไป
เฮ้ยวีเดอร์
อยู่ครับ
เบอร์สี่มีหกคนนะครับคุณทีมาตาย
เก็บหัวใจได้เป็นสองชีวิตแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณเขาเซ็ง
นี่ครับ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากคุณวีระนะครับอยู่คุณทีมาคุณโฟเซนคุณโฟเซนโดนไถแล้วโอ้ยยังโอ้ยยังรอดไปได้อยู่นะครับเอาละมึนนี่ครับคุณโฟเซนใส่มึนเอาเตะได้ไหมโอ้ยยังหลบได้ว่ะขนาดเดินช้าเนี่ยเออคุณวีระนรินทร์ยังอยู่นะครับผม
น่าจะไม่มีเตะ
อุ้ย
ห้องนี้แม่งเถื่อนเกินแล้ว
มึงแง
คุณวินนะคุณทีมอาคุณวินนี่บล็อกด้วยนะโอ้โหเดี๋ยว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 
อุ้ยอุ้ย
หลบตรงไหนวะเนี่ย
วางเป๊ะมาก
อุ้ย
คุณโฟเซนนี่ขนาดเดินชิวๆนะยังหลบได้อย่างครับเนียนๆนะครับผม ลายวางไม่เป๊ะนะครับแต่ว่าลายหลบเขาเป๊ะมากนะครับสำหรับคุณโฟเซนถ้าไม่โดนปลามึนนี่คือจะยองหลบเอาคุณโฟเซนหลบไหมโอ้คุณโฟเซนยังหลบได้ตาไวมากนะครับคุณเว
เออมีคนเดียว
ตอนนี้คุณวินคุณเจมาคุณวินนี่เหลือพลังชีวิตหนึ่งนะครับ
ลันลินยังอยู่นะครับ
คุณ
มีคุณ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เอา
คุณวีระลินยังพลัง
อ้าว
คุณบีเดิลตายแล้ว
ชีวิตสองอยู่นะ
ตายไปเรียบร้อยนะครับตอนนี้เหลือคุณวินนะครับคุณโฟเซนอ่าย้ายห้องนะครับ
โอ้ย
อย่าอย่าอย่าโอ้
ไปรวม ตอนนี้หกคนนะครับจะไปรวมกันอยู่ที่ห้องเบอร์ห้านะครับผม
โหคน
อุ้ยแล้วเรียนอยู่ด้วย
ประหยัดไฟเบอร์ห้าฮะ
ตอนนี้ก็มีคุณวินคุณโจโฮคุณวินนี่บ็อกที่พลังเหลือหนึ่งครับฟอนเซนโทรคาเซแล้วก็วีนาลินพลังเหลือสอง
อ่า อันนี้คือห้องโหดมากคุณโฟเซนโอ้โห
คุณโฟเซนน่าสงสารอ่ะ
ทำอะไรไม่ได้เลยดักหน้าดักหลังหมดแล้วแต่คุณโฟเซนยังอยู่นะครับมีหัวใจ
โดนโดนระเบิดอัดรัวๆเลย
เออ
หัวใจ reborn กลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เหลือสี่คนแล้วคุณวีระนรินทร์กุลเกษตรแล้วก็คุณโฟเซนคุณโฟเซนนี่คืออยู่อึดอยู่ทนอยู่นานมาก
คุณวีนาลินเป็นคนเดียวที่พลังเหลือสองคนเหลือพลังเหลือหนึ่งหมดเลย
นะครับ
โอ้โห
เออนะครับคุณโฟเซนยังอยู่รอดอยู่ตรงกลางนะครับตัวแบบเนียนๆนิ่งๆนะครับ
เอ้ย แล้วพี่พี่บูดูหัวใจตรงไหนอ่ะ
ตัวสีแดงกระพริบไงฮะสีแดงกระพริบคือพลังเหลือหนึ่ง
อ๋อ
รู้ตัวกระพริบกระพริบสีแดง
คุณเวลาลินยังมีสองหัวใจนะครับแนะนำให้ลุมฆ่าคุณเวลาลินก่อนนะครับผม
เนี่ยสามคนนั้นไปตีกันเองทำไม
เล่นอยู่มุมซ้ายบนนะครับเออนี่ฆ่าเอง
เขาเขาลุมฆ่ากันเองสาม
เลย
คุณเวลาลินนะครับ
คนสามคนฆ่ากันเอง
ดูดิไอ้คนเหลือด้านมา
เนี่ย
เป็น
โอ้โห
เขา
รวนแล้ว
โอ้โหโอ้โหดูดูดูตายไปแล้วนะสองนะครับเหลือสองคนนะครับ
เขารอเขารอเขารอ
อยู่ดีๆก็สามัคคีขึ้นมาเฉยเลย
เหลือคุณโฟเซนไมเดนนะครับกับคุณวีรันนรินนะครับคุณวีรันนรินนี่คือคุณโฟเซนคุณโฟเซนยังไง
วิ่งไปหาคุณวีรับตายหมู่
นี่ ทั้งสองคนนะครับอยู่มีสองหัวใจทั้งคู่นะครับคุณโฟเซนเนียนๆนะครับมีระเบิดธรรมดาสู้กับระเบิดหนามของคุณวีระ
Hurry up hurry up hurry up อ่า
เอาคุณโฟเซนโดนไปแล้วนะครับเหลือหนึ่งหัวใจนะครับคุณวีระนินเข้าไปโดนบล็อกทับเลยเข้าไปโดนบล็อกทับเลย นี่เป็น
เดี๋ยวทำไมแกล้ง
คุณคุณโฟเซนนะครับหลบหนามอย่างเนียนๆนะครับโอ้โหเดี๋ยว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 
เปอร์เซ็นต์ไม่วางอะไรเลย
เออคุณโฟเซนนี่คือเน้นหลบอย่างเดียวคุณวีระนินนี่คือแบบป่วนนะครับคุณโฟเซนนี่คือแบบ สายสมานฉันท์นะครับ
โอ้ยระวังเด้อ
คุณโฟเซนบอกแค่หลบก็ได้แล้ว
เอ้ยเอ้ยโอ้ยยังไม่โดนนะครับเอาแล้วบล็อกกระบี่กันมาเรื่อยๆนะครับผมคุณวีระนรินทร์คุณโฟเซนอยู่ตรงมุมขวาล่างนะครับไม่ทำอะไรยืนจ้องหน้ากันทำไมครับเนี่ย
โอ้ ย
เขารอเขารอตอนสุดท้ายว่าจะยังไง
เออนะคุณคุณ
เพราะเดี๋ยวถ้าบล็อกทับทีเดียวมันตายเลย
เออคุณเวลาลินนะครับยังยัง
โอ้
play safe อยู่นะครับคุณโฟเซนวางทำไมตรงนั้นเนี่ยเอออะไรครับคุณโฟเซนโอ้โหแต่เก็บคุณเวลาลินแต่เก็บไม่ได้นะครับ
โอ
เหลือ้บล็อกแค่นิดเดียวนะครับผมช่องเล็กมาก
ย โอ้ย
อ่าคุณเวลาลินมีปลาบล็อกนะครับแต่ว่ามันจะเด้งมาคุณโฟเซนยังหลบได้โอ้ไปหลบรวมอยู่ช่องเดียวกัน
เฮ้ยไม่โดน
อยู่ด้วยกันแล้ว
ยืนจ้องหน้ากันทำไมนะครับโอ้คุณโฟเซนยังหลบได้ลายหลบไม่ธรรมดาโอ้โหโอ้โหทำไมยังรอดได้โอ้โห
โอ้ยเกือบโดน
ลกมาก
มากเกลียดมากเกลียด
ยังไงนะครับห้าสิบวินะครับยืนจ้องหน้ากันก่อนนะโอ้
ว่าอย่างโหดร้ายอะเมื่อกี้ <laughs>
โฟเซนยังหลบได้ โอ้ยนี่เขาก็ยังหลบเทพนะไม่โดนเออเอาดีมาเอาดีมาโอ้ยนี่ระเบิดมานี่เอาแต่โอ้ยคุณ
ตายตาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอมได้อัดป่ะ
เดี๋ยวอ่ะ
โอ้
โอ
โอ้
้
เฮ้ยโดนคู่
โหโดนคู่แล้วน่ะ
แต่เขามีสองกัน
โดนคู่เออเขามีสองชีวิต
ไม่แต่เขามีมีสองไง
เขาเหลือหัวใจเดียวไง
โอ้ย
ใช่โอ
แพ้
้
โหเลิกกันดาวกับไร
วิคู่นี้ดูเดือดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
ตื่นเต้น
เหนื่อย
เออดวลกันเดือดมาก
สุดยอดอ่ะ
ก็รอบสุดท้ายนะครับคุณมารินแชมป์สี่สมัยนะครับของวันนี้
กี่สมัยนะครับผม
เออขอบคุณทุกคนที่มาเล่นมาก
ยอมใจเล็กแล้ว อีกตาไหมหรือไปเลย
เออ
สามสิบแล้ว
ไปไปไปก่อนไปก่อน
เออสามสิบแล้วเดี๋ยวไม่ทัน
โอเค
เออ
เดี๋ยวมาเล่นกันใหม่ครับผม
เตรียมตัวกัน
อ่ะนะครับขอบคุณนะครับที่มาร่วมสนุกกันนะครับใน
อ๋อ เฮ้ยไม่นึกไม่นึกว่าจะสนุกขนาดนี้
ซูเปอร์ เอ่อเดือดมาก คือด้วยความที่มัน cross platform แล้วมันก็เข้ามาจอยกันแบบง่ายๆสร้างห้องง่ายไง
เออ ได้หมดเลยเออ
เออระบบล็อบบี้มันดีแล้วก็อินไว้ได้ด้วย
ใช่
เออนะครับเดี๋ยวไว้มาตั้งห้องเล่นกันใหม่นะครับกับ Super Bomberman R Online
เออ
อ่านะครับผมโหลดได้ได้ฟรีนะครับทุกแพลตฟอร์ม
ครับ
อ่านะครับ
ครับ
อ่ะโอเคเราไว้เจอกันใหม่นะครับกับ
อ่ะ
Super Bomberman R Online นะครับตอนนี้ผมลูกกี้คุณบูจังคุณเต้นะครับแล้วก็คนอื่นๆที่เข้ามาร่วมฟังร่วมไลฟ์กันใน Discord ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีคร
ขอบคุณมากครับ
สวัสัดี
บ
สวัสดีครับ
ครับไว้มาเล่นกันใหม่เด้อ
เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ
บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่กี้ไปสาขาหนึ่งสาขาสอง
สองสอง
โอเค
สองนะ
ขอบคุณมากนะครับบ๊ายบาย
โอเค ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ สนุกมากเลย